อ่ะทีนี้สลับอารมณ์กันสักหน่อยนะคะเป็นเรื่องราวสุดทุกข์ใจของคุณยายอายุ แปดสิบเอ็ด ปีค่ะป่วยเป็นไตเสื่อมแถมต้องเลี้ยงดูลูกพิการสองคนนะคะซึ่งคุณยายเนี่ยบอกว่าถูกลูกคนสุดท้องที่รักแล้วก็ไว้ใจแอบนำโฉนดที่ดินไปขายล่าสุดนายทุนจ่อยึดบ้านนะคะคุณยายบอกว่าทุกวันนี้นอนร้องไห้ตรอมใจทุกวันเลยค่ะ นายสุวิทย์แสงสิริวัฒนะทนายความประจำสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของนางงุ่นอายุ แปดสิบเอ็ด ปีเป็นเจ้าของบ้านพักนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือบ้านหลังนี้เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสาม บ้านคำแมดตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากที่ร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็ขอให้ช่วยเหลือด้านคดีความเนื่องจากลูกสาวแอบนำโฉนดที่ดินจำนวน สิบแปด ไร่ไปแบ่งขายแล้วก็ก่อหนี้ก่อสินล่าสุดค่ะบ้านที่พักอาศัยในปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนของการบังคับคดีและกำลังถูกนายทุนประกาศขายทอดตลาด นางงุ่นเนี่ยหรือว่าคุณยายอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าทุกวันนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ไตเสื่อมทั้งสองข้างค่าไตเหลือเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแล้วก็ยังต้องดูแลเลี้ยงดูลูกที่พิการค่ะที่ป่วยติดเตียงถึงสองคนซึ่งก็คือนางสาวสมนึกอายุ หกสิบ ปีและนางสาววิและนางสาววิไลวันอายุ ห้าสิบแปด ปี ส่วนที่ดินเป็นของสามีมีเนื้อที่ประมาณ สิบแปด ไร่หลังจากที่สามีเสียชีวิตในปี ห้าสี่ นะคะลูกสาวคนสุดท้องก็ได้ขอเป็นผู้จัดการมรดกจากนั้นปี ห้าหก ลูกสาวคนสุดท้องได้จัดการโอนที่ดินมรดกให้ทายาทสี่ไร่ส่วนที่เหลือค่ะได้โอนเป็นชื่อของตัวเองแล้วแบ่งขายไปเกือบทั้งหมดเลยนะคะกระทั่งเหลือที่ดินเพียงสามไร่เศษเท่านั้นก็คือส่วนที่ปลูกเป็นบ้านพักอาศัยก็จะแบ่งแยกไว้สองไร่เศษนางงุ่นเนี่ยเป็นคนเก็บรักษาโฉนดไว้ส่วนที่ดินที่เหลือทั้งหมดลูกสาวคนสุดท้องได้ขายให้กับนายทุนไปจนหมดเลยนะคะก่อนที่ตัวลูกสาวเองเนี่ยจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกับสามี กระทั่งปี หกสามของคุณผู้ชมปีที่แล้วลูกสาวคนเดิมคนดังกล่าวได้ไปแจ้งว่าโฉนดที่ดินหายเพื่อขอออกโฉนดใหม่ในระหว่างนั้นลูกสาวมีหนี้สินหลายอย่างจนกระทั่งถูกฟ้องคดีแล้วก็คดีเนี่ยอยู่ระหว่างการรอประกาศขายทอดตลาดซึ่งหมายถึงว่าตอนนี้บ้านที่นางงุ่นอาศัยถูกบังคับคดีเพื่อขายทอดตลาดโดยหมายบังคับคดีลงวันที่ไว้นะคะคือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางงุ่นเนี่ยเล่าต่อนะคะบอกว่าด้วยความรักเชื่อใจลูกสาวคนสุดท้องให้เป็นผู้จัดการมรดกไม่นึกเลยว่าลูกสาวคนนี้เนี่ยซึ่งเป็นลูกในไส้แท้ๆจะแอบโอนเป็นชื่อของตัวเองแล้วแอบไปแบ่งขายทำให้ตอนนี้รู้สึกเสียใจต้องนอนร้องไห้ทุกวันนะคะ ทางฝากฝั่งของนายสุวิทย์ค่ะก็มองว่าคดีนี้ยังสามารถฟ้องขัดทรัพย์ได้เพราะว่ายังไม่มีการประมูลขายและเจ้าของตัวจริงเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวของคุณยายนะคะไปฟังเสียงของทนายความกันหน่อยค่ะ
ของคุณยายเนี่ย ผมยังมองว่ายังมีโอกาสเนื่องจากว่าผมได้ทำการตรวจสอบของไปที่สำนักงานบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วปรากฏว่า ยังไม่มีการขายทอดตลาดยังไม่มีกำหนดกำหนดขายนะทีนี้พอยังไม่มีกำหนดขายเนี่ยคุณยายมีสิทธิ์ได้ร้องขอขัดทรัพย์ ว่าทรัพย์ที่โจทก์นำยึดเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์ของจำเลยแต่เป็นของคุณยาย เพราะเพราะมันเป็นมรดกที่มีการแบ่งปันแล้วมีการแบ่งแยกโฉนดเรียบร้อย
อืมสำหรับหลักฐานที่ดิน สิบแปด ไร่ที่นางหงุ่นระบุ และมีอยู่ในปัจจุบันนะคะ ลูกสาวคนสุดท้องโอนเป็นชื่อตนเอง และขายไปแล้ว สี่ แปลง แบ่งให้พี่สาวพี่ชาย สอง แปลงจำนวน สี่ ไร่ และส่วนที่เหลือค่ะ คือที่ปลูกสร้างบ้านซึ่งกำลังจะถูกนายทุนยึดนะคะ
อืม
หลังจากนี้ก็ต้องมาตามกันต่อนะว่าเรื่องมันเป็นยังไงกันแน่นะคะ
เอาแต่ว่าตอนนี้เบื้องต้นคือยังไม่ได้ขายนะ
ใช่ยังไม่ได้ขาย
อยู่ในขั้นตอนเตรียมการเพื่อจะขายทอดตลาดแต่ทีนี้ถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับว่า
ค่ะ
ลูกสาวคนเนี้ย
อืม
ไปโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินได้ยังไง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
อืม
พอไปโอนเป็นชื่อตัวเองก็เลยไปบริหารจัดการนำไปขายได้นะฮะจุดเปลี่ยน
ค่ะอืม
ก็
อยู่ตรงนั้นเอง
ค่ะ
ถ้าเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องไปเอาผิดลูกสาวก่อน
ครับ
อืม
เพื่อให้รู้ว่าที่ดินเนี่ยไม่ใช่ของลูกสาวจริงๆมันถึงจะ
ค่ะ
อืม
ไปขัดทรัพย์ตรงนี้ได้
อืม
อืม
ก็ต้องเอาผิดลูกสาว และลูกสาวเนี่ยก็ไปปลอมแปลงทั้งเอกสารทั้งลายมือ
ค่ะ
เนี่ยแหละครับก็โดนคดีกันต่อจากนี้ไปนะครับ
อืม